สิงคโปร์กลายเป็นอีกหนึ่งประเทศที่หนังเรื่องหลานม่าได้รับกระแสตอบรับจากชาวสิงคโปร์เป็นอย่างมาก จนวันนี้ฉายเพียง เก้า วัน ทำรายได้ในสิงคโปร์ไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเงินไทยประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ล้านบาท ถ้าเทียบกับประชากรของสิงคโปร์ถือว่ารายได้สูงมากๆ และทำไมในสิงคโปร์หนังเรื่องหลานม่านี้ถึงได้รับความนิยมขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์และหาคำตอบในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า ที เอ็น เอส ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ครับ ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลใน อี พี นี้ และ อี พี ต่อๆไปของแอดมินด้วยนะครับ สืบเนื่องจากหนังเรื่องหลานม่าที่กลายเป็นกระแสโด่งดังมากๆนะครับในตอนนี้โด่งดังไปทั่วอาเซียนแล้วก็ว่าได้ ตอนนี้หลายๆประเทศนะครับต่างก็ออกมาแจ้งผู้เข้าชมและแจ้งรายได้ ในมาเลเซียรายได้ก็ทะลุ หกจุดแปด ล้านเหรียญริงกิต หรือประมาณ ห้าสิบสอง ล้านบาทไทย เข้าฉายวันเดียวกันกับสิงคโปร์นะครับ นั่นก็คือวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ประมาณ เก้า วันแล้วครับ และในล่าสุดนะครับทางแฟนเพจโรงหนังของสิงคโปร์ครับ ได้โพสต์รายได้ของหนังเรื่องหลานม่าที่เข้าฉายในสิงคโปร์ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมจนถึงวันนี้ ก็รวมแล้วประมาณ เก้า วันครับ ทางเพจแจ้งว่ารายได้ หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ที่ Box Office ของสิงคโปร์ นับว่าเป็นหนังไทยที่สามารถครองใจกินใจชาวสิงคโปร์ได้เป็นอย่างดีแล้วครับสำหรับหนังเรื่องหลานม่า ถ้าเราแปลเป็นเงินไทยนะครับก็จะประมาณ สามสิบหก ล้านบาทเลยนะครับ ถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆ สิงคโปร์มีประชากรประมาณ หก ล้านคนครับ รายได้สูงขนาดนี้ถือว่ามันเยอะมากๆเลยนะครับ เหมือนกับในมาเลเซียมีประชากรประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ล้านคน รายได้ของเขาตอนนี้ก็ประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าบัตรที่เขาจ่ายเข้าชมเนี่ยมันมันเป็นราคาเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าราคาตามแต่ละประเทศที่ขายนะครับ เพราะค่าเงินมันก็ต่างกัน โดยในมาเลเซียนั้นเป็นค่าเงินริงกิต หนึ่งริงกิตก็จะประมาณ เจ็ด บาทไทย และถ้า หนึ่ง ดอลลาร์สิงคโปร์ก็จะประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาทไทย ถ้า หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐก็จะประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด บาทไทยนะครับ โดยประชาชนในสิงคโปร์นะครับก็จะมีเชื้อสายจีนเยอะอยู่พอสมควรเลยแหละ หนังเรื่องนี้ก็อาจจะทำให้พวกเขานั้นเข้าใจแล้วก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ เพราะว่าหนังก็เป็นหนังแนวเชื้อสายจีน แต่ไม่ว่าจะเป็นเชื้อสายไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาลายูเป็นจีนหรือว่าเป็นชาติไหนๆก็ตาม หนังเรื่องนี้ก็สามารถเข้าถึงทุกคนได้เช่นกัน เพราะเป็นหนังแนวครอบครัว เราจะสามารถเห็นเรื่องแบบนี้ได้เกือบทุกครอบครัวนะครับ จึงทำให้หนังเรื่องนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทุกๆประเทศที่ไปเข้าฉาย และแพลนฉายในฮ่องกงครับ คือวันที่ สิบสาม มิถุนายน และไต้หวันวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ นี่ก็เป็นอีกสองที่นะครับที่ผมแล้วก็อีกหลายๆคน น่าจะรอลุ้นว่าถ้าไปฉายในฮ่องกงหรือว่าไต้หวันเนี่ยจะได้รับการตอบรับมากแค่ไหน ซึ่งก็ติดตามทางช่องแอดมินได้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนได้รับฟังกันเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวสิงคโปร์นะครับ หลังจากที่หนังเรื่องนี้กลายเป็นอันดับหนึ่งครองใจชาวสิงคโปร์ แล้วก็สร้างรายได้ เก้า วัน ทะลุไปแล้ว หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามสิบหก ล้านบาทไทยนะครับ ถ้าเทียบกับประชากรของสิงคโปร์ประมาณ หก ล้านคน รายได้นี้ถือว่าเยอะมากๆนะครับ มุมมองแรกครับบอกว่า นี่มันเป็นหนังที่ดีและมีคุณภาพ ในสิงคโปร์มีเชื้อสายจีนเยอะ หนังเรื่องนี้จึงสามารถเป็นส่วนหนึ่งของชาวสิงคโปร์ได้เป็นอย่างดี ถูกแล้วครับ ในสิงคโปร์เนี่ยมีเชื้อสายจีนเยอะนะครับ แล้วก็มีเชื้อสายอื่นๆเยอะเช่นกัน ซึ่งในแถบประเทศมาลายูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ เนี่ยครับ สามสี่ ประเทศเนี่ยคือจะมีหลากหลายเชื้อชาติมากๆนะครับ เพราะในอดีตนั้นก็เป็นศูนย์การค้าระหว่างประเทศหลายๆประเทศครับ ก็เลยทำให้ในปัจจุบันนั้นประเทศเหล่านี้กลายเป็นประเทศที่หลากหลายเชื้อชาติเหมือนกับไทยเช่นกัน มุมมองต่อมานะครับบอกว่า รายได้ของหนังถือว่าสูงมาก ถ้าเทียบกับมาเลเซีย สิงคโปร์มีประชากรเพียง หกถึงเจ็ด ล้านคน สามารถสร้างรายได้ทะลุ หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ มันสุดยอดมากๆ มุมมองต่อมาครับบอกว่า ฉันไปดูมาแล้วและขอแนะนำสำหรับใครที่ยังไม่ไปดู ให้รีบไปดู เพราะหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่มีคุณค่ากับสถาบันครอบครัวมากๆ ถูกต้องแล้วครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังแนวครอบครัวนะครับ มันมีคุณค่าในเรื่องของครอบครัวแล้วก็สถาบันครอบครัวมากๆ เป็นเรื่องของ เด็กแล้วก็ผู้สูงอายุในครอบครัวนะครับ เพราะว่าปัจจุบันมันก็เริ่มจะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหมือนไทยเราจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้ว ก็อยากให้ลูกหลานนะครับ สนใจผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้น มุมมองต่อมานะครับบอกว่า หนังดีมีคุณภาพเหมาะแก่ชาวสิงคโปร์ทุกคน และอยากให้ทุกคนไปดูเรื่องนี้มากๆ คอมเมนต์ถัดมาครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับ หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ แน่นอนว่าหนังเรื่องนี้เป็นที่นิยมในสิงคโปร์เป็นอย่างมากในตอนนี้ ชื่นชมผู้กำกับและนักแสดงทุกคนที่สร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมา คอมเมนต์แบบนี้เราเจอบ่อยนะครับ ที่ไปชื่นชมทั้งผู้กำกับและก็นักแสดงนะครับ ถือว่าสร้างหนังออกมาได้อย่างมีคุณภาพและตอบโจทย์ทุกๆประเทศที่เข้าฉาย คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ฉันคิดถึงคุณยายของฉันมาก ถ้าเธออยู่ตอนนี้ ฉันจะดูแลเธอเป็นอย่างดี มุมมองต่อมานะครับ เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่เสียดายเงินในกระเป๋าเลย มุมมองต่อมานะครับบอกว่ามันดังมากในสิงคโปร์แต่ฉันยังไม่มีโอกาสไปดูสักครั้ง คอมเมนต์ถัดมานะครับ หลานม่ากลายเป็นอันดับหนึ่งครองใจชาวสิงคโปร์และมันจะสร้างรายได้สูงสุดในปีนี้ด้วย มุมมองต่อมาครับ ช่างเป็นภาพยนตร์ไทยที่อบอุ่นหัวใจเหลือเกิน หนังเรื่องนี้สามารถเข้าถึงหัวใจของทุกๆคนที่ได้ไปดูอย่างแน่นอน มุมมองต่อมานะครับ เป็นหนังที่ได้รับความนิยมจากชาวสิงคโปร์ และต่างก็เทใจให้กับหนังเรื่องนี้ การดำเนินชีวิตมันเหมือนกับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน มุมมองต่อมานะครับ รายได้สูงมากเมื่อเทียบกับประชากรของสิงคโปร์ คอมเมนต์ถัดมาครับ ชาวสิงคโปร์คนนี้บอกว่า เป็นหนังที่สามารถครองใจชาวสิงคโปร์ได้ เป็นหนังแนวครอบครัวที่มีประโยชน์ และมีคุณค่า เหมาะสำหรับผู้คนในเอเชียที่จะต้องไปดู และรู้สึกถึงความรักความผูกพันที่แท้จริง คอมเมนต์นี้ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ดีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับ เพราะก็เป็นหนังแนวครอบครัวเนาะ เราดูจากเรื่องแล้ว มันจะเป็นเหมือนกับแนวความรักนะครับ ระหว่างคนในครอบครัว ในสถาบันครอบครัว ที่ทุกคนนั้นต่างก็มีนะครับ เราสามารถเข้าถึงมันได้ง่าย ๆ แต่หลายคนอาจจะไม่ทำอาจจะไม่นึกถึง เหมือนกับหนังเรื่องนี้ เริ่มแรกคือ หลานอยากได้สมบัติจากอาม่า ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปทำความดีกับอาม่านะครับ ไปอยู่เป็นเพื่อน พาไปนั่นไปนี่ทำนั่นทำนี่ด้วย แต่สุดท้ายครับ จากที่หวังจะได้สมบัติ มันกลับกลายเป็นความรักความผูกพันที่หลานมีต่ออาม่า และไม่อยากจะเสียอาม่าไป ถือว่าเป็นหนังที่พล็อตเรื่องธรรมดาธรรมดานะครับ ที่ในครอบครัวหลายครอบครัวต่างก็มีแล้วก็คุ้นเคยกัน แต่ว่ามันทำให้กินใจทุกคน จึงทำให้หนังประสบความสำเร็จเหมือนกับทุกวันนี้แหละครับ เอาละครับ หากใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิป หรือใครมีข่าวไหนที่อยากให้แอดมินอัปเดตนะครับ ก็สามารถส่งข้อความมาได้ที่แฟนเพจ TNS Thailand Now ได้ทุกเวลาเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ